ได้เล่นแต่กับโฮปว่าผมไม่เคยเล่น
โอเคงั้นกูขอปลดปล่อยปีศาจในตัวมึงไอ้โล่
เออมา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 ไป
ลั่นลั่นนะกูขอลั่นลั่นนะ
เออลั่นเลยมาตัวไหนไอ้สัตว์มาดิ
ยิงให้กูคนนึงดิ
สามสี่ร้อย
หนึ่งห้าสี่หนึ่งห้า
ใครบอกตกผมเห็นใครตกเลยวะ
เออ
โบขาวปะ
มันไปไหนแล้ววะกูไม่เห็น
โบเลยโบดำเลยโบดำข้างโค้งโบดำแดงโบดำแดงรถมา
โบดำมาเล่นข้างบน
ตกตกตกคมปะกูคมปะกูคมปะ
หนูยิงหนูยิงหนูยิง
กูคมปะกูคมปะกูคมปะ ลงไปสามคนหนึ่งลงไปสามคนหนึ่ง ซ้ำไอ้โลขึ้นรถโลขึ้นรถเดี๋ยวโดนอีพี
หน้าบ้าน
ไหนวะไม่รู้ตรงไหนอะไม่เห็นเห็นเลย
ประมูลมันตายตัวนึง
คนมาทำนี้หน่อยขอคนมาทำนี้หน่อยมาตกคนนึง
ไอ้เขียวไปเขียวไปเขียวยิงอะไรเบอร์ตรงไปเขียวนะ
อย่ากองเยอะอย่าอเยอะ
ไปเขียวเบอร์ให้หน่อย
ว่ากูคมปะ
ด้านหลังนะ
ลอง อี พี
ไปเขียวลง
ด้านหลังด้านหลังฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ดี
ฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งขวา
นี่เหรอ
เออนี่แหละนี่แหละปล่อยผม เฮ้ยกดกดกดหน่อยกดหน่อย
กดให้อยู่กดให้อยู่โล
ตรงกลางกูร่วง
ได้ไหม
เหลืองตรงกลางหน่อยเบอร์นาโน
ยิงแล้ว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 น้อง
ไปเขียวเบอร์นาโนหน่อยหัวเหลืองไปเขียวหัวเหลืองไปเขียวลงไปซ้ำคน
ลงไปเขียวลงไปเขียว
กูดิขัดกูดิ
เขียว
ลงไปเขียว
ไฟกลางยิงไฟกลางยิงไฟกลาง
ลงไปเขียวแล้วเพื่อนลงไปเขียวแล้วเพื่อนลงไปเขียว
ยิงให้เพื่อนหน่อยเพื่อน
แตกกันแตก
reload reload โล
อย่าชนดิอย่าชนดิ
กบดำแตกยิงกดให้หัวเหลืองอะตรงกลาง
ร่วงเหรอวะใครวะ
มูลมาหน่อยนะจับประมูลมาหน่อยนะ
ไปโดนชน
ไปเหลืองจับไปเหลือง
ระวัง อี เอ็ม พี นะ
บนเขา
ยิงหน่อยยิงหน่อยพี่ยิง
ปืนรถมองไฟกลางแล้วนะ
ลงแล้วโลมา คือมาเล่นข้างบนโลเดี๋ยวกูไล่ข้างล่างให้
เพื่อนตาย
เฮ้ยเพื่อนตายคนนึงเอ้ยลงมาชุบดิลงมาชุบดิโล ชุบเลยชุบเลยลงชุบเลย
กดให้พี่บอลหน่อยตรงป้ายเหลืองยิงกดให้ให้พี่บอลหน่อย
กดหน่อยกดหน่อย
เอ้ยเอ้ยพี่บ๊อบพี่บ๊อบพี่เดิม
ยิงแล้ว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 
ยิงไฟกลางหน่อยมองไฟกลางด้วยมองไฟกลางด้วยสลับไปจับรถ
ชนดิชนดิ
ไปกลางให้อยู่
จับรถจับรถจับรถ
มีมีใครมาช่วยได้ป่ะผม
โล่ศพออกก่อนโล่
สามสามตัว
ศพออกก่อน
หัวเหลืองนี่เบอร์นาโนหัวเหลืองหน่อยเบอร์นาโนหัว ช่วยเบอร์นาโนหัวเหลือง
เล่นกันมั่วดิ
เฮ้ยพี่บ๊อบ
นาโนแตกทำต่อทำต่อศพเอาหน่อยศพเอาหน่อย
อยู่ในพุ่มอ่ะ
ถือศพถือศพใครใครมีศพถือศพ
ไม่ถือศพออกเดี๋ยวใครวิ่งวนวะไอ้เหี้ย
ใครหลุดอีกวะ
ไอ้นี่ใครอะ
ตายปะ
ตาย
เอาไว้ในพุ่มแหละเอาไว้ในพุ่ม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  เอาไว้ในพุ่มเอาไว้ในพุ่มสองตัวเลยเร็ว
ที่ประเทศจะแตกไม่ได้ตัด
จะแตกกบแดงกบแดงตัวนึงกบแดงตัวนึงกบแดงตัวนึง
มาซ้ำหน่อยพี่เฟสพี่เฟสมาซ้ำหน่อยพี่เฟส
ซ้ำหน่อยซ้ำหัวเหลืองหน่อย
นี่แหละดิตรงป้ายเขียววาง อี พี คนหนึ่งดิ อี เอ็ม พี วางป้ายเขียวคนหนึ่งดิ
เนี่ย
เอ้ยเอ้ยมึงมึงถือปืนหน่อยถือปืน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 
คนหนึ่งดิป้ายเขียว
แลมโบไม่ยิงอ่ะ
แลมโบกากแลมโบกาก
อีโวไม่ยิงประมูล อีโวมึงยิงประมูลดิ
ตกตก
ๆเด็กตัวเด็กตัวแบ็ค
คนนี้สองคน
วาง อี เอ็ม พี ไป
ตกแล้วตกแล้วลงไปซ้ำลงไปซ้ำหน่อยลงไปซ้ำหน่อย
ยิงหน่อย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 
หน้าคุกหน้าคุกกระสุนวิ่งหมดนะ
คนนึง อี พี ไอ้นาโนยังไม่แตกเลย
อีพีหน้าถอย
ขาวหน่อยหมอขาวนาโนแตกเลยเพื่อน
ศพหน่อยตรงกูสองศพ
พี่บ๊อบ
เออกำลังไปกำลังไป
ไอ้ผ้าพันคอนี่คือใครวะมึงถือสว่างดิ
ออกออกอันนี้ วางรถระวังรถ ปักเลยมึงปักเลยมึงเห็นรถมันมึงปักไปเลยของเหลือของเหลือ
ซ้ำนะ
คนมีศพถือปืนคนมีศพถือปืน
รีบซ้ำไม่เยอะ
สามสามสาม
เฮ้ยเซตไฟลงเลยเซตไฟลงเลย
เฮ้ยมันมารีนะมันมารีนะพุ่มอ่ะมารีพุ่มนะ
เฮ้ยเรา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 
ไปให้ไปให้ก่อน
เดินไปไปเดินไป
ยิงยิงไฟกลางไปเรื่อยเลย
ตรงที่ไฟกันหน้า
ไอ้หน้าคุกอาจจะศพมา
ปืนบนรถจับ
มึงปักมึงปัก อี พี นี่มึงปัก อี พี ตรงกูดิตรงแลมโบเขียวมึงปักดิปักดิคนนึงเร็วๆปักแล้วบอกกูกูจะออก
กำลังซอยไป
บอกกูจะออกกูจะออก
เซตไฟลงเลยเซตไฟลง
ปากกูปากกูปากตรงปากตรงแลมโบเขียวปากตรงแลมโบเขียว
ไอ้โรเล่นเลยตรงนี้สองคนอ่ะไอ้นายไปเล่นข้างใน
โฟกัสแลมโบตรงสีขาวแลมโบตรงสีขาว
ไม่ไม่กูไม่โฟกัสไม่โฟกัสเล่นในไฟนั่นแหละยิงไฟก่อน
กดตรงนี้นะ
ในพวกเราเพื่อนเพื่อนไม่เห็นเราเพื่อนไม่เห็นในพวกอ่ะ
ยิงไฟก่อนยิงไฟก่อน
พี่โดนซ้ำที
ไม้ออกมาหน่อย
ตรงไหนตรงไหน
ระวังหลังยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ต้นไม้
ไอ้เด่นเด่นเดี๋ยวกูซ้ำให้มึงยิงกดดิกูมา
ล้มหมดล้มหมดล้มหมด
เพื่อนเล่นกันในไฟ
เออกูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้ว
ชิวๆเล่นชิวๆชนะอยู่แล้ว
เอาศพออกดิเอาศพออกดิ
โอ้ยกูโดนกด
ดึงศพมาดิใคร
เอาศพออกเอ้ยเอ้าไอ้เบคควาย
ทอด
หยิบศพออกก่อนหยิบศพออกก่อน
ไปแม็กข่าวมันปะ
ต้นไม้ถือส่งมาดิ
เข้า
ไปเป็นกูถอดสกินปืนไปนึงนะ
ถือศพมาดิ
ไม่ได้หาจับ
แพ้ระวังแพ้
หาจับปืนเลยหาจับปืนเลยมันหนี
แลมโบแลมโบขาวแลมโบขาวอยู่
ไอ้ไอ้พวกวงนอกซ่อมรถหาจับปืนเลย
ดาวเทียมดาวเทียมแลมโบขาวดาวเทียม
มาจากต้นไม้ได้ไหมตรงนั้นน่ะ
ไอ้โจแลมโบมึงสีเขียวใช่ป่ะโจ
เขียวแลมโบสีเขียว
ไหนไหนกูถึง
โบขาวไปเขียวกำลังขับไปหน้าคุกเนี่ยซุนอยู่เนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะซุนอยู่ไหนเห็นป่ะ
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรไอ้ไปเขียวไปเขียวลำโบ
ใครใครมือว่าง
ไปเหมืองครับไปเหมืองครับไปเหมือง
สะพานเหมืองสะพานเหมืองสะพานเหมืองเลย
ใครมือว่างถือถือศพแล้วเปลี่ยนปืนหน่อยดิใครมือว่าง
เอ้ยปืน
ตรงนี้ไปหน่อยดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่านัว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 
ใครใครมือว่างมาถือศพหน่อย
ปืนปืนที่ไปไล่ข้างนอกอ่ะถ้าถ้าเออปืนมึงกลับมาดิปืนมึงกลับมาดิ แบ่งกลับมาเลยไอ้เหี้ย
ไอ้มึงไล่มึงไล่สองสามคันพอไอ้ข้างนอกไอ้ตัวแลมโบอ่ะไล่สองสามคันพอนะใครใครเกินกลับมานะมาดูไฟนะ
นาโนหมดจังวะแลมโบอ่ะขาวอ่ะ
ไอ้ไฟไฟกลางศพเหลือสี่ศพ
โจพี่โจคิดถึงพี่โจพี่โจ
เฮ้ยปืนกลับมาได้ป่าวะปืนกลับมาได้ป่ะปืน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 กลับมาหน่อย
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
กำลังไปทางไอ้
หัวเติมน้ำมันนะ
โลโลมา
จะไปทางเลเบลนะ
ศพโล
ฮัลโหลฮัลโหลพี่มูรับให้มันรับมันนี่หน่อยเรียน
ศพเลยดิศพเหลือศพเหลือกลางไฟศพเหลือมาศพหน่อย
เออเดี๋ยวพี่เอาฮะ เฮ้ยมึงฟังกูนะไอ้ไอ้ตีปืนอ่ะตีปืนอ่ะ
ศพตีศพศพ
ไอ้ตีปืนข้างนอกตีปืนข้างนอกฟังนะเว้ยมันมีศพหน้าหน้าคุกอ่ะอยู่สองตัวตรงเสาเสาตัวหนึ่งแล้วก็หน้าคุกตัวหนึ่ง
มันอุ้มไม่ได้
ไม่ไม่ไม่รอกลับโรงพยาบาลไงเริ่มไปรูปต่อ เดี๋ยวจบไปไว้
ถือศพ
ไม่ได้เหรอ
ถือศพเสร็จรถยัง
ศพหมดแล้วศพหมดแล้วเสร็จยังรถอ่ะ
เอ้ยมีมีศพเหลือเหลือหนึ่งศพเนี่ยตรงเนี้ย
มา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 
เฮ้ยพี่เกียวรถกูพี่เกียว
ไอ้มึงเข็นรถออกมาดิมึงเข็นรถออกมาดิ เร็วจะได้ให้อุ้ม
ครับลุงเล่นอยู่ไหนครับ
หารถขึ้นไปก่อนน้อง
เร็ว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 กูจะสั่งห่อนะ
มาร์คมาเลยนายมาร์คมาเลยนาย
เบบนลงเล่นลงเล่น
ซ่อมยังพี่พี่อ๊อฟซ่อมยัง
จะสั่งแล้วนะ
สั่งก่อน
เอ้ยพี่พี่พี่ยิงนาโนผมหน่อยพี่บ๊อบ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มูลพี่ขอนั่งไปด้วยได้ไหมครับ
ใครไอเดไอเด่นตีปืนมึงเอามึงไปเอาศพหน้าหน้าคุกหน่อยเพื่อน
กูเผลอกูเผลอก็ทองกูผิด
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
นายข้างหลังมีสองศพเนี่ยตรงเนี้ย
ห่อเลยห่อเลย
ไหนศพไหนเหลือวะ
แกนารถลุงว่าง
เหลือนะคุกศพเหลือ
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
ขอให้หน่อยดิพี่
เอาห่อหน่อยดิเนี่ยสองศพเลยตรงนี้เนี่ย
มามาห่อหน่อย
แลมโบเรเบลมันตุนนะลงน้ำ
ขอให้หน่อยดิ
แลมโบประมูลใครบ้างพี่ไปด้วยหน่อย
เหลือสองโซ่อะมึงมาหยิบไปดิหยิบมาไว้ตรงกลางดิ
ได้ไหมขอ
เฮ้ยมีฮอมานะ
มีใครมีรถว่าพาไปพาบ้างเนี่ย
โสีเทาป้ายเขียว
ห่อเหลือปะเหลือสองศพเนี่ยใครห่อเหลือปะ
มีศพมีศพหน้าคุกตัวเดียวนะเว้ยศพหน้าคุกตัวเดียวนะ
สองศพเหลือ
เฝ้าไว้นะหมายหมายเฝ้าไว้นะ
มีมีคนไม่มีรถหรอ
หมายเฝ้าไว้นะเว้ย
เออในไฟเนี่ย ไปมึงออกออกไม่รอดเลย
มาขึ้นเบียมา
ตลอก็ไม่มี